สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ เจอกันอีกแล้วกับออกกำลังกายตามเบเบ้ 50 นาที daily workout นะคะ กับ Challenge เปลี่ยนหุ่นเปลี่ยนชีวิตใน 3 เดือนของเรา วันนี้ก็เดินทางมาถึง Day 41 กันแล้วค่ะ ลงคลิปบ้างไม่ได้ลงคลิปบ้างอย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงลูกไปด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเริ่มออกกำลังกายหรือว่ากำลังออกกำลังกายอยู่ เราอยากจะบอกว่า มาค่ะ มาออกกำลังกายไปด้วยกันทำไปพร้อมๆกัน เราก็กำลังทำอยู่นะคะ ใครที่ออกกำลังกายอยู่แล้วกำลังดูคลิปเราอยู่แสดงว่าเราเป็นเพื่อนกันค่ะ คลิปนี้นะคะคุ้มมากๆ อยากให้ลองไป search ดูที่ช่องเบเบ้ได้เลยนะคะ ที่แอปแดงนะ มีทั้ง weight training มีทั้ง cardio นะคะ แล้วก็ปิดจบตอนท้ายคลิปเนี่ยมีของแถมให้ด้วยบอกเลยว่าฟินมากๆ เป็น 50 นาทีที่ครบมากๆ แล้วก็ใช้เล่นได้ทุกวันนะคะ ส่วนใครที่มีเวลาน้อยอาจจะไม่ต้องเล่นตามคลิปนี้ก็ได้นะคะ ไปทำตามคลิปอื่นที่มันจะมีสำหรับ beginner นะคะ ก็ลอง search กันดูนะ อันนี้สำหรับใครที่มีเวลาอยากให้ลองดูนะคะ สนุกแล้วก็คุ้มมากๆ